สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักราย ไตรมาสนะคะ รายไตรมาสเป็นไตรมาสที่ 2 ของปี 2562 แล้วนะคะสำหรับชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนค่ะ การทำนายคลิปนี้นะคะ ใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ใครทราบลัคนาดูตามลัคนาได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูตามราศีส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้แล้วค่ะ จะดูร่วมกันหรือว่าจะเลือกดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ โดยต้องใช้วิจารณญาณเอาเองนะคะว่า อันไหนที่แม่นยำมากกว่ากันนะคะต้องจับสังเกตด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ การทำนายครั้งนี้นะคะทำนายให้กับชาวมิถุนจำนวนมากค่ะบางอย่างอาจจะตรงกับคุณบางอย่างอาจจะตรงกับชาวมิถุนท่านอื่นหรืออาจจะเกิดเป็นไพ่สลับกันก็ได้นะคะกับผู้ที่มีอิทธิพลกับคุณเพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นความบันเทิงค่ะดูแล้วอย่าซีเรียสนะคะอย่าเอาไปตัดสินนะคะดูแล้วก็เป็นการวางแผนดีกว่า วางแผนการป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากดูดวงที่แม่นยำกว่าเดิมนะคะในรายบุคคลก็สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามค่าครูนะคะแล้วก็มาจองคิวกับส้มก่อนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปการทำนายของส้มนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะว่า ความรักนะคะของชาวมิถุนนะคะในช่วงของ เดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนนะคะ3เดือน หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส้มใช้ไพ่ Green Witch Tarot นะคะ ใบแรกนะคะ ราชินี ไม้เท้านะคะแล้วก็เด็กถือไม้เท้าหัวกลับค่ะ The Moon นะคะ The World Tree หัวกลับค่ะ The Nature ค่ะ The Lord The Lady and the Lord นะคะหัวกลับนะคะ The Star หัวกลับค่ะ The Sun ค่ะหัวกลับ เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ The Oak King ค่ะโอเคส้มดูทั้งไพ่หัวตั้งแล้วก็หัวกลับนะคะขอชี้แจงไว้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะนะคะ โอเคค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเรื่องราวในอดีตช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ผ่านมานี่แหละใกล้ๆนี่แหละนะคะได้ไพ่เนเจอร์หัวกลับอาจจะมีความรักเก่าๆกลับเข้ามานะคะแล้วก็สำหรับคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีพันธนาการในเรื่องของความรักรู้สึกยึดติดใครบางคน นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเอง ค่อนข้างที่จะเอาตัวออกมาได้ง่ายขึ้น นะคะ แต่ว่าบางคนที่มีความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยอาจจะมีการกลับไป หรือว่าคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ นะคะ บางคนอาจจะเก็บงำความเป็นเดวิลเอาไว้ เหมือนกับว่า ไพ่ใบนี้คือ nature เนาะก็คือ Devil นั่นแหละ บางคนอาจจะเก็บงำธรรมชาติของตัวเอง หรือว่าสัญชาตญาณดิบของตัวเองเอาไว้เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ได้นะไพ่ใบนี้ นะคะ อาจจะแบบเป็นคนดีขึ้นมาชั่วขณะในเรื่องของความรักนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกัน สำหรับในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ความรักของชาว มิถุน เมษายนเนี่ย คุณอาจจะมีแฟนที่ค่อนข้างควบคุมคุณ แต่ก็ไม่ถึงกับมากนะ อาจจะคอยถามว่าคุณไปไหนทำอะไรนะคะ แล้วก็ เป็นคนเจ้าระเบียบ นะคะ ถ้าชาวมิถุนเป็นผู้ชาย คุณจะมีแฟนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบนิดนึงค่ะ เหมือนคุณแม่คุณเลยนะคะ จะมีผู้ใหญ่ก็คือคุณแม่อาจจะเป็นแม่คุณหรือแม่แฟน เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ ตัวคุณเองก็เหมือนกันน่ะ ชาวมิถุน นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็ค่อนข้างที่จะจู้จี้นิดนึง ละเอียดรอบคอบนิดนึงประมาณนี้เลย นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอแฟนแนวเนี้ยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะทำตัวที่ไม่โอเคมาก่อนไหม คุณเลยเหมือนกับว่าอาจจะโดนจับตานิดนึง แต่ไม่ได้ถึงกับเยอะนะ มันไม่ได้ถึงขนาดทำให้คุณอึดอัดนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะของชาวมิถุนค่ะ ได้ไพ่ The Moon ค่ะ และได้ไพ่ Page of Artemis นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มาบอกชาวมิถุนว่า เหมือนคุณคิดถึงความสัมพันธ์ที่มันถ้ามีเสียงอะไรเล็ดลอดเข้ามาส้มต้องขออภัยด้วยนะคะ เหมือนคุณคิดถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มีความคลุมเครือนะคะ คุณอาจจะเดินทางเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเองก็ได้ คุณกำลังส่องหาเขาอะคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ ซ้อนๆกันนะคะ คุณยังส่องหา คุณยังมอง เขาอยู่อะคุณยังอยากรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน รวมถึงคุณเองก็มีภาวะที่เอาแต่ใจตัวเองมากด้วยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเหมือนเด็กๆ เอาแต่ใจมีอารมณ์เหวี่ยงบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมันอาจจะทำให้คนที่อยู่ข้างๆคุณตัวจริงของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่า คอยดูคุณอยู่นะว่าคุณเป็นอะไร คุณจะทำอะไรต่อนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าชาวมิถุนเองอะ ล่อแหลมมากที่จะเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด หรือยังคิดถึงความรักซ้อนอยู่ นะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ โอเคค่ะ ให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ ชาวมิถุน คุณมีลางสังหรณ์ที่ดีเยี่ยม ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันอันตรายใช้ลางสังหรณ์ของตัวเอง บางคนชาวมิถุน บางคนที่เป็นผู้หญิงคุณอาจจะคิดว่า คุณ สามารถจัดการปัญหาความรักได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าคุณอาจจะยังเด็กเกินไป อาจจะจัดการแบบเด็กๆ เพราะฉะนั้น ลองใช้ลางสังหรณ์แล้วก็เหตุผลรวมกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์นำนะ โอเคค่ะ มาดูกัน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ มาต่อกันที่สถานการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมกันบ้างนะคะ ได้ไพ่ The Lord and The Lady and the Lord นะคะ หัวกลับนะคะ ซึ่ง เหมือนความรักมัน passion มันหมดอ่ะ นะคะ passion ความหลงไหลนะคะ ในเรื่องของความรักต่างๆ มันหมดลงไปกับคนที่คุณอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีปากเสียงหรือว่าการตัดสินใจที่จะแยกทางกันด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม นะคะ เพราะว่าความรักความปรารถนาดี passion ต่างๆ มันค่อนข้างเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของคนที่มีอิทธิพล นะคะ คนที่มีอิทธิพลในเรื่องของความรัก คนที่ชาวมิถุนนะคะ คิดถึงมากที่สุดค่ะ ใบแรกนะคะ ได้ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ หัวกลับค่ะ นะคะ เด็กถือไม้เท้าหัวกลับ คนคนนี้คือชาวธาตุไฟนะคะ ชาวเมษ สิงห์ และธนู นะคะ เขาค่อนข้างจะยึดติดกับสิ่งเก่าๆ เขายังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ ยังไม่กล้าเป็นจริงเป็นจัง เพราะว่าเขาอันดับแรกเขาก็ยังคิดว่าเขาอาจจะ เหมือนยังเป็นเด็กมากๆในเรื่องของความรัก เขาอาจจะยังดูคุณไม่ออกมาก แล้วก็อีกอย่างเขายึดติดกับความสัมพันธ์เก่าๆของเขาอยู่นะคะ ยังมีคิดถึงเหมือนขอเวลานิดนึง ให้ทำใจกับคนเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆของเขาหน่อยนึง นะคะ มาต่อกันที่ผู้ที่มีอิทธิพลใบที่2นะคะ The World Tree หัวกลับนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวแทนของดาวเสาร์นะคะ หรือว่าเป็น จริงๆแล้วส้ม ให้เป็นธาตุน้ำ นะคะ ธาตุน้ำหรือว่าธาตุดินก็ได้ นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงโลกก็น่าจะคิดถึง ในเรื่องของธาตุน้ำเป็นหลัก นะคะ ก็อาจจะเป็นชาวราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ แต่ที่สำคัญเลยอาจจะเป็นคนเกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะ สำหรับชาว ธาตุนี้ นะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ชาว The World Tree เนี่ยนะคะ คนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเหมือนเขารักคุณข้างเดียวนะ คนคนนี้เขาอาจจะแอบชอบคุณหรือว่าอาจจะรักคุณก็ได้ แอบชอบคุณอยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดอะความสัมพันธ์มันดาวลงนะคะ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณมันดาวลง อีกอย่างคนคนนี้เป็นคนที่มีนิสัยดื้อด้วย อาจจะไม่ค่อยยอมคุณทั้งๆที่เขาก็รักคุณนะคะ ต่อไปค่ะ The Sun นะคะ สำหรับ The Sun นะคะ ก็คือ ไพ่เดอะซันหัวกลับเป็นชาววันอาทิตย์นะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะดื้อเหมือนกันเหมือน ไพ่ The World Tree นะคะ ค่อนข้างมีอารมณ์แบบเด็กๆนะคะ ซึ่งอาจจะดื้อกว่าด้วยซ้ำ นะคะ ดื้อกว่าไพ่ The World Tree นะคะ คนคนนี้นะคะ ดื้อมากๆ แล้วก็มีอารมณ์ร้อนแบบเด็กๆด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อย work เช่นเดียวกัน เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้าง เป็นไปในทางที่แย่ลง นะคะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดที่เขาคาดหวัง นะคะ มาดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ธาตุต่างๆ อย่างที่ส้มกล่าวมานี้นะคะ คนคนนั้นของชาวมิถุน เขาจะทำอย่างไรกับชาวมิถุนนะคะ เห็นแต่ไพ่ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง ดาวลงเนาะ นะคะ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างลดน้อยถอยลง นะคะ เขาเองเขาก็น่าจะมีคนที่เขาคิดถึงนะคะ หรือว่าเรื่องราวเก่าๆบางอย่าง ซึ่งมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณมันแย่ลง เขายึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ หนึ่งนะ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆ ระหว่างเขากับคุณที่มันไม่ค่อยโอเค ทำให้เขารู้สึกว่าเขารักคุณมากเกินไปแล้วความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้น นะคะ เขาอาจจะลดความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนนี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกแหละว่าเขายังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะว่าเขายังคิดถึงคนเก่าๆของเขาอยู่ และนั่นมันอาจจะเป็นการที่ เขาก็รักคุณเหมือนกันนะ แต่ว่าขอเวลาในการที่จะเริ่มต้นณช่วงนี้ไตรมาสนี้ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยโอเคเลย นะคะ เขาอาจจะคิดว่าขอเลื่อนไปก่อนสักระยะได้ไหมการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ส่วนคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ คนที่เป็นแฟนกันแล้วความสัมพันธ์ไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ เขาเองเขาคิดว่าเขายึดติดกับคุณเขารักคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเขาได้รับจากคุณนะอาจจะเป็นการที่เขาคิดข้างเดียวนะ เขาอาจจะคิดว่าเขาได้รับความรักจากคุณไม่มากพอ ความรักมันลดน้อยถอยลงไป เขาคิดแบบนี้ จนอยากจะปลีกตัวออกมาจากคุณเลยนะคะ วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหานะคะสำหรับความรักของชาวมิถุน ได้ไพ่ The Star นะคะ หัวกลับค่ะ เอาน้ำเย็นเข้าลูบ นะคะ บางทีการเผชิญหน้ากันก็ไม่ใช่ การปลดล็อกปัญหาที่ดีนะคะ บางทีต้องเอาตัว ออกมาก่อนที่จะมีปัญหากันนะคะ อีกอย่างหนึ่งส้มมีความรู้สึกว่า ชาวมิถุนต้องเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วแหละ เพราะว่า ชาวมิถุนค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์มากๆเลย นะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณไปเจอคนเยอะๆนะคะ หรือว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย นะคะ มีเสน่ห์กับบุคคลทั่วไปมาก แล้วคุณก็เปิดเผยตัวเอง แบบเหมือนกับ friendly ไปทั่วแบบนี้นะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟน นะคะ มันไม่ค่อยโอเคเลยอะนะคะ คุณอาจจะต้องลดเสน่ห์ของคุณลง นะคะ ไพ่ใบนี้มาบอก คุณอาจจะต้องลดเสน่ห์ของคุณลงอะ เพื่อความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนะคะ ชาวมิถุนค่อนข้างเสน่ห์แรงมากเลยนะคะ ต้องระงับเสน่ห์นิดนึง นะคะ คุณอาจจะคิดว่าโอ๊ยทำยังไงอะทำยากนะ <laughs> อาจจะต้องแบบอยู่เงียบๆสักพักไหม กลับมาดูตัวเองนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีภรรยาหรือว่าสามีแล้วอย่างเงี้ย อาจจะต้องเห็นอกเห็นใจคนข้างๆคุณด้วยนะคะ มีความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายน คุณยังคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ ซึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน เป็นความรักที่ หาทางออกไม่เจอ แต่มันน่าลุ่มหลงนะ นะคะ คุณอาจจะยังยึดติดอยู่แล้วก็เครียด ยังหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ ยังคิดถึงเขามาก ยังยึดติดกับเขามากเลย นะคะ ระวังความเครียดค่ะ ความเครียดภายใน ปัญหาที่สะสางไม่จบ ปัญหามันยังสะสางไม่ได้รับการสะสางแบบเต็มที่อ่ะ เหมือนได้รับการสะสางแบบขอไปทีอ่ะ นะคะ เพราะว่าคุณยังเครียดอยู่เลย แล้วยังคิดว่าทำยังไงดีให้ปัญหานี้มันจบ เพราะว่าในไตรมาสนี้มันยังไม่จบนะคะ โอเคค่ะ มาดูไพ่ Shadow Scap นะคะว่ามีวิธีการวางตัวอย่างไรน่าเห็นใจค่อนข้างหน่วง หน่วงก็เนื่องจากว่าอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนเองอะที่ สร้างปมให้ตัวเองแล้วผลสุดท้ายก็คือว่าปมมันก็มัดตัวเองนะคะ ก็โอเคส้มเข้าใจแหละ มาดูวิธีการป้องกันปัญหากัน เรื่องแบบนี้ใครๆก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็หาวิธีการแก้ไขปัญหากันไปเนาะนะคะ ได้ไพ่ หกไม้เท้า หกไม้เท้า นะคะ ปล่อยวางบ้างนะคะ อะไรที่ต้องทิ้งไปก็ให้ทิ้ง นะคะ อะไรที่คุณจะโยนทิ้งมันไป คุณควรจะเดินหน้าได้แล้วว่าเดินหน้าไปในเส้นทางที่คุณสบายใจอะค่ะ ชาวมิถุน เอาที่คุณสบายใจ ต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ อะไรที่มันไม่ดีต่อใจหรือว่าสิ่งที่คุณละทิ้งมันไปแล้วอะค่ะ นะคะ คุณต้องมองถึงตัวเอง ความสำเร็จ บางทีความรักของคุณมันมาพร้อมกับความสำเร็จนะ มันมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการทำงานของคุณ มีส่วนพัวพันเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณในการทำงาน หรือการที่ทำให้คนอื่นมองคุณดี เหมือนคนอาจจะเป็นคนสาธารณะ หรือว่าอะไรแบบนี้ เป็นคนที่มีคนสนใจมาก เพราะฉะนั้น คุณควรจะเลือก อะไรก็ตามที่มันดีกับคุณในระยะยาว และเป็นสิ่งที่มันถูกต้อง ยิ่งคุณอยู่ประเทศไทยด้วยแล้วนะ คุณต้องมองแบบ ในเรื่องของชัยชนะ หรือว่าสิ่งที่มันดีกับคุณจริงๆ แล้วอะไรที่คุณทิ้งไปแล้วอะที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค ความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ ก็ทิ้งมันไปเลยนะคะ ให้มันอยู่เบื้องหลังแบบนั้นแหละ แล้วต้องทำใจปล่อยวาง นะคะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle จะช่วยในเรื่องของการทำนายวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับชาวมิถุน ในเชิงบวกค่ะ จะได้สบายใจกันขึ้นนะคะ ด้วยไพ่ The Romance Angels ค่ะ ส้มจะเลือกมา 3 ใบนะคะ ใบแรกนะคะบอกว่า make the effort ค่ะ Great love is worth taking the steps your guide to take นะคะ คือ จริงๆแล้วมันค่อนข้างโอเคสำหรับการก้าวไปสู่ความรักอีกขั้นหนึ่งนะคะ มันก็เหมาะสมสำหรับการรอคอยต่างๆ เหมาะสมสำหรับการก้าวเข้าไปอย่างที่บอกแล้วว่า ไพ่ใบนี้มาบอกว่าคุณต้องมองถึงความสำเร็จของตัวเองโดยรวม บางทีความรักก็พ่วงมากับการงาน ความรักก็พ่วงมากับหน้าตา นะคะคุณต้องเอาอะไรที่แบบว่ามันดีสำหรับคุณในระยะยาวอะเลือกความรักแบบนั้นอะนะคะ ในเมื่อคุณเลือกแล้ว เลือกทางใดทางหนึ่งแล้ว นะคะ คุณก็ต้องปล่อยอีกทางไว้ข้างหลัง นะคะ แล้วก็เดินหน้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่ คุณได้เลือกแล้วนะคะ กล้าที่จะก้าวเดินไปนะคะ มันคุ้มค่ากับสิ่งที่ คุ้มค่ากับความรักที่คุณจะเลือกก้าวเดิน มันเหมาะสมแล้วกับความรักที่คุณได้เลือกแล้วนะคะ Soulmate yes this is your soulmate นะคะ ไพ่ใบนี้มาบอกว่าคุณที่คุณเลือกแล้วเป็นเนื้อคู่คุณแล้วแหละ นะคะ แล้วก็ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจจะต้องระมัดระวังการที่อาจจะมีส่วนพัวพันกับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่ส้มคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อคู่มากกว่า นะคะ คือในไตรมาสนี้หรือว่า สิ่งที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าชาวมิถุนได้เลือกแล้วค่ะ ได้เลือกคนที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณแล้ว และเขาก็เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ นะคะ คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วนะคะ Pay attention to the red flags นะคะ The signs are cautioning you ค่ะ ไพ่ใบนี้มาบอกว่าให้ระวังเอาไว้นะคะ มันมีสัญญาณเตือนต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการปิดบังอะไรบางอย่างในไพ่ใบนี้นะคะสำหรับชาวส่องที่มาส่องชาวราศีมิถุนนะคะ อาจจะต้องสังเกตดูดีๆนะคะ แล้วก็ชาวราศีมิถุนเองเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกแล้วว่าคุณค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนสังเกตดูอะไรบางอย่างว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าในเรื่องของความสัมพันธ์ เอ๊ะมีความรักซ้อนไหมเขาไปทำอะไร นะคะ แล้วก็ชาวมิถุนเองอาจจะโดนจับผิด ในช่วงนี้ค่อนข้างมากหน่อย เนื่องจากว่ามันก็เป็นปมที่คุณอาจจะเคยสร้างขึ้นมาเองก็ได้ นะคะ มันมีสัญญาณอันตรายบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งส้มได้บอกชาวราศีมิถุนไปแล้วว่าให้ระวังค่ะ ลางสังหรณ์ การก้าวเข้าไปสู่อันตรายของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ อย่าก้าวเข้าไปอีกนะคะ ไม่ work นะคะ ความสัมพันธ์ที่อันตรายไม่ work นะคะ โอเคเนาะ นะคะ ขอให้ชาวมิถุนนะคะ มีความสุขกับรักที่คุณได้เลือกแล้วค่ะ เดินก้าวต่อไปสู่ความรักที่ ชิลๆค่ะ สบายๆนะคะ แล้วมันจะสร้างความสำเร็จให้คุณในหลายๆเรื่อง นะคะ อะไรที่ทิ้งไปแล้วก็ปล่อยให้มันอยู่เบื้องหลังปลงนะคะ แล้วก็ปล่อยวางให้ได้นะคะ ขอให้ชาวมิถุนมีความรักและคนรักที่ดีๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ